สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2564 นะคะ ทางด้านการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพสำหรับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ และเช่นเคยนะ channel ของเรานะคะ ใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ใครรู้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถดูได้เลย ถ้าใครไม่รู้อยากรู้นะคะ กดใน description นะคะ แม่หมอจะมีลิงก์อยู่นะคะ ใครอยากเช็คก็ลองไปเช็คดูได้นะคะแต่ต้องรู้เวลาเกิดนะ เอาละ เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะคะ ใดๆก็แล้วแต่อยากให้ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตนะ ฟังหูไว้หูนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่กดเข้ามาในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ให้เราได้อยู่เป็นเพื่อนคุณนะ อ่ะ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ หรือหมายถึง ลัคนาคือดูตามเวลาเนาะ แล้วก็ราศีเนี่ยเราจะดูตามเขาเรียกว่าวันเกิดก็ได้อยู่นะคะ แล้วก็เราจะใช้วันเกิดตามคลิปนี้ไปก่อนนะคะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ 22 เมษายนจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ มาดูกันซิว่าเดือนนี้นะ นับตั้งแต่วันที่แม่หมอออกคำพยากรณ์นะคะ ไปจนถึง 31 พฤษภาคมนะคะ มีอะไรที่ เข้ามาตกกระทบดวงของคุณกันบ้าง Strength นะคะ Justice นะคะ มีเรื่อง พลังงานของตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะคะ ในเดือนนี้มีสตินะคะ พร้อมที่จะตั้งรับในทุกๆสถานการณ์ แล้วก็มีศักยภาพนะคะ มีกำลังใจในการที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคที่ยากๆต่อไปในชีวิตได้นะคะ พลังงานของตัวคุณค่อนข้างที่จะดี คือพร้อมสู้ว่างั้นเถอะ แล้วก็มีความสุขกายสบายใจดีนะคะ โดยภาพรวม หลายๆท่านนะคะ มักจะไปข้องเกี่ยว ไม่ใช่มักจะหรอก อาจจะต้องไปเหมือนธุระทำเอกสารเรื่องธุรกรรมของการเงินนะคะ ดังนั้นจะเซ็นเอกสารใดๆก็แล้วแต่จงตรวจทานให้ดีๆนะคะ อย่ามักง่ายอ่านโดยที่ไม่เซ็นนะ จำเป็นมากๆ ถ้าไพ่มันขึ้นมาเตือนแบบนี้แล้ว อ่ะ ใครที่เหมือน ทำเรื่องธุรกรรมทางการเงินไว้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ หากคุณยื่นเอกสารไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ข่าวดีแล้วก็ได้รับการอนุมัตินะ ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณได้คุยกับสถาบันการเงินไปนะคะ หลายๆท่านจะได้ข่าวดีจากญาติสนิทมิตรสหายนะคะ หรือว่าข่าวสารจากการเดินทางไกล หากคุณกำลังเป็นห่วงญาตินะ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพของญาติคุณเนี่ยว่าสุข สุขภาพเขาเหล่านั้นนะ สบายดีไหมบอกเลยว่าสบายดีนะคะ ญาติคุณแข็งแรงดี ภาพรวมนะ ภาพรวม มันเป็นหนึ่งถ้วยเนี่ยมันจะหมายถึงข่าวดี love and emotional นะคะ มันไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องญาติของคุณหรอก แต่มันอาจจะหมายถึงข่าวดีจากฝั่งเพื่อนๆของคุณนะ มีความคิดถึงฝากมาจากเพื่อนของคุณเนี่ย ใช่เลยนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเด็กๆ แล้วก็หลายๆท่านที่ไม่ได้เจอคนสนิท ไม่ได้เจอเพื่อนฝูงนานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีได้โทรศัพท์คุยกัน ได้เห็นข่าวข่าวข่าวดีของกันและกัน ข่าวคราวนะคะ ไม่ใช่ข่าวข่าว <laughs> sorry เอาละ มาดูเพื่อนร่วมงานกันบ้างนะคะ ใครทำงานประจำช่วงนี้เพื่อนร่วมงานจะ เรียกว่าอย่าไปคาดหวังอนาคตกับเขามากนักนะคะ เพราะว่าตัวเขาก็คงไม่สามารถจะเป็นกำลังความสำเร็จให้กับคุณได้สักเท่าไหร่นะคะงานลักษณะงานเนี่ยโดดเด่นมากว่าเดือนพฤษภาคมนี้ก็เป็น one man show ไปก่อนนะคะ กิจการงานทุกอย่างนะส่วนใหญ่อะทำสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง คือถ้าหวังพึ่งพาคนอื่นเนี่ย คือเขาไม่ค่อยได้ช่วยคุณเนาะ แล้วก็หัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มันก็เหมือนต่างคนต่างอยู่เลยๆท่านก็ยังคง work from home กันต่อไปนะคะ เดือนนี้ไม่ค่อยมี participate กับ ชาวบ้านสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะโทรศัพท์คุยกันทางออนไลน์นะคะ แล้วก็เหมือนเปิด วิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยกันมากกว่าเนาะ ก็เลยเหมือนกับต่างคนต่างอยู่นะ แวดล้อม ผู้คนประมาณนี้ การเงินอยู่ในจังหวะที่หลายๆท่านกำลังหมุนเงินกำลังเหมือน refinance หรือกำลัง เขาเรียกว่าหมุนเงินจะว่าอย่างนั้นก็ได้ ไม่เดือดร้อนนะคะ แต่ว่ามีเงินให้หมุนเนาะแต่ว่าเงินก้อนเงินเก็บเนี่ยมันยังเก็บได้ยากอยู่ ไม่ได้บอกว่าไม่มีนะ แต่เพียงแต่ว่าหากคุณตั้งใจจะเก็บเงินสักก้อนในเดือนนี้ต้องพยายามนิดนึงนะคะ ต้องวางแผนให้มัน กระชับนะคะ แล้วก็มีระเบียบวินัยนิดนึง ไม่งั้นก็เนี่ยคุณจะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆ ก็จะแบบเดี๋ยวค่อยเก็บนะ เดี๋ยวค่อยเก็บนะอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากได้อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ เดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะจับจ่ายใช้สอยกับ เขาเรียกว่าของใช้ฟุ่มเฟือยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเหมือนกับถ้ากู้เงินมาระมัดระวังการใช้บัตรเครดิตด้วยนะคะ ใช้เป็นน้ำเลยเดือนนี้มีเงินให้ใช้อยู่นะ <laughs> แต่ว่าใช้ไปใช้มามันก็จะหมดพอดีนะคะ หลายๆท่านจะชอบไปซื้อของแบบของตามใจของในฝันของที่ชอบนะคะ ประมาณนี้แล้วก็หลายๆชิ้นเนี่ยอาจจะราคาไม่ถูกด้วยนะ เดือนนี้คุณมีเกณฑ์การใช้จ่ายในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกในเรื่องของการเงิน อ่ะใครจะรีไฟแนนซ์เนี่ยรีได้นะแม่หมอคุณรีได้ ถ้าเอกสาร statement คุณครบ ไม่มีปัญหาเนี่ยแข็งแรงไม่มีปัญหาคุณได้ตามที่ตกลงกับธนาคารตามที่คุณ อยากจะได้คุยไว้แน่นอนนะคะ เรื่องของ อะไรอีกล่ะ การทำงาน เมื่อกี้พูดถึงลูกน้องหัวหน้าไปแล้วนะคะ การทำงานของคุณ คนที่รองานใหม่เนี่ย มันจะเงียบหน่อยนะ ช่วงเนี้ยยกเว้นว่างานนักพยากรณ์นะคะ งานสอน ทั่วๆไปนะคะ งานที่สอนโดยใช้ไม่ใช่แค่เชิงวิชาการเท่านั้นหรอก เป็นงานที่ใช้ประสบการณ์ของคุณนะคะ ประสบการณ์เฉพาะตัวที่สั่งสมมาแล้ว เขาเรียกว่าความสามารถเฉพาะด้านนะ ลักษณะของ Hermit เนี่ย ประสบการณ์การเรียนรู้นะคะ ก็เป็นการแชร์ เป็นการบอก เป็นการสอนอะไรอย่างเงี้ย เฉพาะด้านโดดเด่นมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่นะ เดือนนี้นะ นักศึกษานักเรียนทั้งหลายจะมีกำลังใจในการเรียน เอ๊ะ หรือมันเป็นช่วงวันหยุดนะ <laughs> ทุกคนก็จะแฮปปี้เป็นพิเศษนะคะ แต่ถ้าใครกำลังเรียนอยู่นะคะ นักศึกษาปริญญาโทนะคะ ก็จะโดดเด่นมาก เดือนนี้คุณค่อนข้างจะสบายใจนะคะ แต่ว่าบางทีใจอาจจะคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านนิดนึง แต่มันไม่ใช่ หลายๆท่านเนี่ย มีความอยากจะเที่ยว อยากจะเดินทาง มีเกณฑ์จะได้เดินทางสั้นๆนะ แต่แค่สั้นๆนะคะ ก็ช่วงนี้เขาก็ล็อกดาวน์กันอยู่นะ ใจเย็นๆนะจ๊ะ มีแค่ความอยากแต่ยังไม่ได้ไป แผนการเดินทางอันนั้นก็ยังคงเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่นะ แต่ว่า หลายๆท่านน่าจะอยากไปเจอแฟน อยากจะไปเจอคนรักนะคะ การเรียนยังไปได้ดีนะ แม่หมอบอกแล้วเนาะ กำลังใจดี นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะใจดีกับคุณนะ แต่หากคุณอยากได้ความช่วยเหลือคุณจะต้องเข้าหานิดนึงนะคะ เข้าหาเข้าไปนะคะ บอกกล่าวดีๆนะคะ ท่านเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็มองดูคุณอยู่ห่างๆนะ คุณแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นห่วงคุณนะคะ พ่อก็ไม่ใช่ไม่ห่วงนะห่วง แต่ว่าอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากในเดือนนี้นะคะ โชคลาภ โชคลาภมีไหม โชคลาภน่าจะมาจากการเจรจานะ การเจรจาการสื่อสารนะคะ เบอร์โทรศัพท์ได้ไหมก็พอได้ แต่ว่า จะได้ไม่ได้ อันนั้นต้องไปดูพื้นดวงของคุณเองด้วยนะจ๊ะ อ่ะ สำหรับการลงทุนสำหรับคนพฤษภในเดือนนี้ยังไม่แนะนำให้ลงทุนเพิ่มเติมใดๆนะคะ แต่ว่าหากจะลงทุนในที่ไม่ใช่ตลาดหุ้นน่ะ แต่หากคุณจะลงทุนเพื่อการศึกษาอย่างไปเทรนนิ่งอะไรเพิ่มเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้ทำแบบนั้น เพราะว่ามันดูเหมือนคุณจะมีโชค ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ต่อยอดจากสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องวิชาการนะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิชาชีพหรือประสบการณ์ชีวิตหรืออะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะ ไลฟ์โค้ชหรืออะไรแบบทำนองนั้นก็ได้ด้วยเหมือนกัน มันคือเรียนอบรมแล้วเอาไปต่อยอดกับประกอบกับสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วอะแล้วมันก็จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็สร้างเงินสร้างทองสร้างอาชีพที่2ให้กับคุณได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปมีอะไรอีกความรัก ความรักของคนพฤษภหากคุณโสดเนี่ยก็ยังแฮปปี้กับการโสดนะ โสดอย่างมีความสุขอยู่ต่อไปได้นะคะ เพียงแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากมีความรักไหม ต้องบอกว่าบางส่วนยังไม่ลืมคนเก่านะ ตอนนี้ก็เลยเลือกที่จะโสดอยู่นะคะ หลายๆท่านเนี่ยเหมือนกับ มีการคิดถึงแฟนเก่า การรอคอยการติดต่อ การสื่อสารข่าวสารจากแฟนเก่า เหมือนรอให้เขาทักมา ประเด็นที่2ถ้าไม่ใช่แฟนเก่ามันจะเป็นคนไกล ในคนมีคู่นะคะ มีแฟนนะคะ คู่รักของคุณที่อยู่ไกลๆเนี่ย ก็จะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ จะได้ข่าวสารอยู่แน่นอน แล้วก็ได้คุยกันบ้าง แต่ว่าถ้าถามว่าบ่อยไหม บอกเลยว่าไม่บ่อย นะ มันเป็นเหมือนการสื่อสารมากกว่า แต่ไพ่ไม่ได้บอกว่าจะได้มาเจอนะ เหมือนกับหลายๆคนรอที่จะให้ความสัมพันธ์ความรักความรู้สึก มันกลับมาเหมือนวันวานนึกถึงความรู้สึกเก่าๆบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ตอนนี้มันไกลกันก็เลยคิดถึงเหมือนกันเนาะอยากเจอนะคะ เป็นบรรยากาศแบบนั้น แล้วแฟนเราเขาคิดถึงเราไหมคิดถึงนะคะ ก็พูดรวมๆนะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะห่างกันไปแล้วหรือห่างกันไกลๆแล้วอ่ะไม่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะเขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ อยากส่งข้อความอยากติดต่อมาแหละแต่ถามว่าทำไหม no นะจ๊ะนะแต่ว่าในความคิดความรู้สึกของเขายังคงมีคุณอยู่แน่นอนนะเพียงแต่ว่าในชีวิตเขาตอนนี้มันมีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นที่เขาจะต้องทำเขาก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้มาโฟกัสเรื่องของเราสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะเหมือนไปเพื่อเรื่องของการงาน ไปเพื่ออนาคตที่ดีกว่าไปเพื่อความสำเร็จ ของเขานั่นเอง มาดูคำแนะนำกันบ้างดีกว่า ก็ถ้าลืมประเด็นไหนก็ขออภัยไปด้วยนะ ไม่ได้ทำคลิปนานนะคะ <laughs> คิดถึงคุณผู้ชมเช่นเคยมาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างดีกว่าเรื่องของสุขภาพนะอย่าประมาทนะคะตอนนี้ดูแล้วล่ะไม่ได้ป่วยหรอก ไม่ได้ป่วยมากมายนะคะมีเกณฑ์เสี่ยงในเรื่องของโควิดไหม อย่าประมาทเลินเล่อนะคะยังไงก็แมสหน้ากากนะคะล้างมือเจลแอลกอฮอล์นะคะให้ดีนะสุขอนามัยให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยเพราะมี The Fool ปรากฏขึ้นมานะคะบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะป่วยเพราะความประมาทหรือเพราะความไม่รู้ของคุณนะคะแต่เป็นคำแนะนำในเรื่องของ การงานการเงินแล้วก็ความรักมาดูกันทีละใบก่อน การงานนะคะไพ่บอกว่าคุณควรที่จะ re-energize อยู่เสมอนะคะก็เหมือนกับเพิ่มพลังงานให้กับตัวเองพอทำงานหมดไปในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องมีการพักถูกไหมแล้วเราก็เหมือนกับชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวเราเพราะฉะนั้นการเติมพลังงานให้กับตัวคุณเองเติมพลังใจในเรื่องของการทำงานนะคะการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองอยู่เสมอๆเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้ สำหรับในเรื่องของการเงินเขาบอกว่า It is safe for you to receive นะคะ ก็มันปลอดภัยที่จะรับนะคะ ก็คือถ้าใครเอาอะไรมาให้นะคะ มีผลประโยชน์ร่วมกัน หรือมีใครเขาแบ่งปันอะไรมา ไพ่ก็บอกว่ามันก็ปลอดภัยนั่นแหละค่ะที่จะรับนะ แต่ว่าก็มีเพิ่มเติมนิดนึงว่า the more you allow yourself to receive นะคะ the more resources you have available to share with others นะคะ ก็อารมณ์เหมือนแบบ ก็ ยิ่งรับมากเท่าไหร่ ก็จะมีทรัพยากรที่จะไปแชร์ให้คนอื่นได้มากเท่านั้นนะคะ มันเหมือนกับว่า ถ้าคุณมีมากคุณก็สามารถที่จะให้คนอื่นเขาได้มากขึ้น แต่การให้ในที่นี้ก็คือ คล้ายๆกับการทำทานนะ เวลามีเงินเยอะๆเนี่ยก็แบ่งไปทำทานบ้างนะคะ ก็เพื่อที่จะลดกิเลสในลักษณะของความตระหนี่ถี่เหนียวนะคะ ลด ก็เขาเรียกว่าความขี้เหนียวลงอะนะ เราก็จะได้ไม่ยึดติดกับเงินทองมากนะคะ ประมาณนั้น คุณมีน้อยคุณก็แบ่งให้น้อยนะคะ ในขณะเดียวกันเรากลับมองว่าหากคุณมีความรู้ที่มากขึ้น คุณสามารถหาเงินทองได้มากขึ้น แล้วถ้าคุณหาเงินทองได้มากขึ้น คุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นเขาได้มากขึ้นอีกเช่นกันเนาะ มองในมหภาพก็จะใหญ่ขึ้นประมาณนี้ ความรักนะคะ คำแนะนำเรื่องสุดท้ายสำหรับเรื่องของความรักนะคะ Choose love นะคะ You always have a choice as to what you should do นะคะ เขาก็บอกว่า เลือกที่จะรักหรือว่าจงเลือกความรัก ที่เขาเรียกว่าคุณก็ควรเลือกอะไรที่มันเหมาะกับคุณน่ะ นะคะไม่ใช่แบบรักอะไรก็ได้อะไรก็ได้แล้วปล่อยเลยตามเลยไม่ใช่นะเขาบอกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ คุณมีตัวเลือกเสมออย่างที่คุณควรจะเลือก อย่างที่คุณควรจะทำนะ คล้ายๆกับเราอาจจะไม่ได้สามารถเลือกอะไรก็ได้ นะ ไม่ใช่แบบอะไรก็ได้ ไม่ใช่จะ dreaming ขนาดไหนก็ได้ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้น เขาบอกว่าจงเลือกในขอบเขตที่คุณเลือกได้นะคะ as what you should do นะคล้ายๆกับถ้าเรามี 2 เราก็เลือกจาก 1 ใน 2 หรือเราอาจจะเลือก choice ที่ 3 ก็คือไม่เอาเลยอย่างนี้นะ จงเลือกในสิ่งที่คุณเลือกได้ และจงเลือกในสิ่งที่มันเหมาะมันแมทช์กับคุณนะ ความรักนี้เราเลือกได้นะ แต่สิ่งแรกที่ควรจะเลือกคือเลือกที่จะรักตัวเองก่อน 2 คือเลือกที่จะรักเขาให้เท่ากับตัวเอง นะ อย่าลืมนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ก็ หวังว่าจะแฮปปี้กันไปแล้วก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ ก็ไม่รู้จะได้ทำไหมนะ ถ้าผลตอบรับดีก็อาจจะทำนะคะอ่ะมาดูที่เวลากันนะคะ สวัสดีค่ะ